โอวาทธรรมจากหลวงปู่มั่น หลังจากที่ท่านได้เดินทางถึงแดนวิมุตติสุขแล้ว ซึ่งในคืนต่อๆมานั้น ก็มีพระพุทธเจ้าพร้อมพระสาวกจำนวนมากมาอนุโมทนาวิมุตติธรรมกับท่านเสมอมิได้ขาด เช่นคืนนั้น พระพุทธเจ้าองค์นั้นกับบริวารจำนวนมากเป็นจำนวนหมื่นเสด็จมาเยี่ยม แต่คืนนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นกับสาวกบริวารจำนวนแสนเสด็จมาเยี่ยม คืนนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น และสาวกจำนวนเสด็จมาเยี่ยมไม่น้อย จำนวนพระสาวกที่ตามเสด็จพระพุทธเจ้ามาแต่ละพระองค์ที่มีจำนวนไม่เท่ากัน ทั้งนี้องค์หลวงปู่มั่นท่านบอกว่า ขึ้นอยู่กับวาสนาของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ซึ่งไม่เหมือนกัน ที่พระสาวกตามเสด็จมาแต่ละพระองค์นั้นมิได้ตามเสด็จมาทั้งหมดในบรรดาพระสาวกของแต่ละพระองค์ที่มีอยู่ แต่ที่ตามเสด็จมามากน้อยต่างกันนั้น พอแสดงให้เห็นถึงภูมิวาสนาบารมีของแต่ละพระองค์นั้นต่างกัน บรรดาพระสาวกจำนวนมากของแต่ละพระองค์ที่ตามเสด็จมานั้น ก็มีสามเณรติดมาด้วย แต่ละครั้งก็ไม่น้อย ท่านเลยสงสัยจึงพิจารณาดูก็ทราบว่าคำว่าพระอรหันต์ในนามธรรมนั้นมิได้หมายเฉพาะพระเท่านั้น แต่สามเณรที่มีจิตอันบริสุทธิ์หมดจดก็นับว่าเข้าอยู่ในจำนวนพระสาวกอรหันต์ด้วย ฉะนั้นที่สามเณรเสด็จติดตามมาด้วยนั้นก็ไม่ขัดกัน ในพระโอวาทของพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ประทานอนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์มั่นนั้นส่วนใหญ่มีว่า เราตถาคตทราบว่าเธอพ้นโทษจากอนันตรทุกข์ในที่คุมขังแห่งเรือนจำของวัฏทุกข์แล้ว จึงได้เสด็จมาเยี่ยม อนุโมทนาที่คุมขังแห่งใหญ่แห่งนี้ มันใหญ่โตมโหฬารมาก และแน่นหนามากมั่นคงมาก และมีเครื่องยั่วยวนชวนให้เผลอ และติดตัวอยู่รอบโดยไม่มีช่องว่าง จึงยากที่จะมีผู้แหวกว่ายออกมาได้ เพราะสัตว์จำนวนมากในโลกนี้ไม่ค่อยมีผู้สนใจกับทุกข์ที่เป็นอยู่ตลอดเวลา ว่าเป็นสิ่งที่ทรมานและเสียดแทงร่างกายและจิตใจเพียงใด พอจะคิดแสวงหาหรือเสาะหาทางออกด้วยวิธีต่างๆ ก็เหมือนคนที่เป็นโรคแต่ก็ไม่ได้สนใจยารักษา ยาแม้มีมากจึงไม่มีประโยชน์สำหรับคนประเภทนั้น ธรรมของเราตถาคตก็เช่นกัน สัตว์โลกผู้อาภัพ อาภัพเพราะโลกของกิเลสตัณหาภายในใจที่คอยเบียดเบียนเสียดแทงอยู่ตลอดเวลาทำให้เป็นทุกข์แบบไม่มีจุดหมายว่าจะหายได้เมื่อไร สิ่งที่ตายตัวก็คือโรคพันนี้ถ้าไม่รับยาคือธรรมะนั้นก็จะไม่มีวันหาย ต้องฉุดลากสัตว์โลกทั้งหลายให้ตาย ตายแล้วเกิดคละเคล้ากันไป ปนกับความทุกข์กายทุกข์ใจตลอดเวลา และเกี่ยวโยงกันเหมือนลูกโซ่ตลอดอนันตกาล ธรรมแม้จะมีเต็มโลกธาตุนี้ ก็ไม่สามารถอำนวยประโยชน์ให้แก่ผู้ไม่สนใจนำไปปฏิบัติ หรือรักษาตัวเท่าที่ควรจะได้รับจากธรรม ธรรมก็อยู่แบบธรรม สัตว์โลกก็หมุนตัวเป็นกงจักรไปตามความทุกข์ในภพน้อยภพใหญ่แบบสัตว์โลก โดยไม่มีจุดหมายปลายทางว่าจะสิ้นสุดทุกข์ลงเมื่อใด ไม่มีทางช่วยกันได้ ถ้าไม่สนใจช่วยตัวเอง โดยยึดธรรมมาเป็นหลักใจและพยายามปฏิบัติตาม พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้กี่พระองค์ก็ตาม และสั่งสอนมากมายเพียงไรก็ตาม ผลที่ได้รับก็เท่ากับโรคที่ประเภทนั้นคอยรับยาที่มีอยู่เท่านั้น ธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ว่าพระองค์ใด มีแบบตายตัวอยู่อย่างเดียวกันก็คือ สอนให้ละความชั่วทำความดีทั้งนั้น ไม่มีธรรมอันใดเป็นพิเศษไปกว่านี้ ไม่มีสอนพิเศษไปมากกว่านี้ เพราะไม่มีกิเลสตัณหาตัวใดในใจของโลกที่พิเศษเหนือธรรมซึ่งประกาศไว้แล้ว เท่าที่พระพุทธเจ้าหลายๆพระองค์ หลายๆครั้งที่ประทานไว้แล้วเป็นธรรมที่ควรแก่การรื้อถอนกิเลสทุกประเภทของมวลสัตว์อยู่แล้ว นอกจากผู้ฟังและผู้ปฏิบัติตามจะยอมแพ้ต่อเรื่องของกิเลสตัณหาของตัวเสียเอง แล้วเห็นธรรมเป็นของไร้ค่าไร้สาระไปเสียเท่านั้น ตามธรรมดาแล้วกิเลสทุกประเภทต้องฝืนธรรมดาดั้งเดิม คนที่คล้อยตามมันจึงเป็นผู้ลืมธรรมไม่อยากเชื่อฟังและทำตาม โดยเห็นว่ามันยากมันลำบากและเสียเวลาทำในสิ่งที่ตนชอบ ทั้งที่สิ่งนั้นให้โทษก็ตาม ประเพณีของนักปราชญ์และผู้ฉลาดจะมองการไกลมาก ย่อมไม่หดตัวมั่วสุมอยู่เปล่าๆ เหมือนเต่าที่ถูกน้ำร้อนอยู่ในกระทะในหม้อ ไม่มีทางออก ต้องยอมตายอยู่ในหม้อที่กำลังเดือดพล่าน โลกก็เดือดพล่านเช่นกัน เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาที่คอยแผดเผา ไม่มีกาล ไม่มีสถานที่ ไม่มีเวลาที่จะปลงวางลงได้ จำต้องทนทุกข์ทรมานไปตามๆกันทั้งสัตว์โลกและมนุษย์นั้น ไม่ว่าจะอยู่ในน้ำบนบก บนอากาศและใต้ดิน เพราะสิ่งที่แผดเผาเร่าร้อน ไม่ใช่ที่ไหนมันอยู่กับใจนั่นเอง ความทุกข์จึงอยู่ที่นั่น ที่นี่เธอเห็นพระตถาคตอย่างแท้จริงแล้วมิใช่หรือ พระตถาคตที่แท้ก็คือความบริสุทธิ์ของใจที่เธอมองเห็นแล้วนั่นแหละ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเราตถาคต กิเลสทุกประเภทต้องฝืนธรรมเป็นธรรมดาแบบดั้งเดิม คนที่คล้อยตามมันจึงเป็นผู้ลืมธรรม สวัสดีครับ